ค่ะชิมลูกอมหนูหน่อยค่ะ
โอ้ยวันนี้พี่ญาดูดิ วันนี้พี่ญาน่ะชิมมาเป็นจะเป็น100อย่างแล้วมั้งเนี่ยดู
ชิม ลูกอมหนูกันหนูได้ค่ะ
จะพุงป่องแล้วเนี่ย แล้วก็บอกว่าพี่ญาทำไมอ้วนจัง
กำลังน่ารัก
แต่ละคนก็บอกว่าพี่ญาชิมของหนูหน่อยชิมของหนูหน่อย
<laughs>
อันนี้หนูทำเองเลยป่ะ
ทำเองเลยค่ะ
ทำเองจริงนะ
จริงค่ะ
ไม่รับมานะ
ไม่ได้รับค่ะ
รับมาพี่ญาไม่ขายให้นะเอามา
ค่ะทำเองจริงๆค่ะ
เอามีดมาเดตาย เอามาแกดูดิช่วยกันชิมพี่ญาไม่ได้ชิมคนเดียว
ค่ะ
ต้องให้ลูกน้องช่วยชิมด้วย ทรายชิมทราย เอาไปคนละเม็ดปานวลเร็วๆ <laughs> ชิม ช่วยกันชิม คือ ว่าบางวันเนี่ยพี่ญาชิมของเยอะใช่ป่ะเราอาจจะลิ้นเพี้ยน
ค่ะ
อันนี้ลูกอมรสอะไร
กะทิมันเป็นลูกอมกะทิรสกาแฟนิดหน่อยใส่กาแฟนิดหน่อย คล้ายๆถั่วตัด
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมาก ครับใหม่ๆสดๆใหม่ๆเลยพี่
ไอ้สีคนนึง ขอบคุณมากค่ะพี่ ลองนี่สีอร่อยไหม
อูมามิเลยเนี่ยอูมามิ
ทั้งถั่วทั้งงาเลยค่ะ
ได้อยู่นะ นี่ถั่ว
อร่อยอร่อยจริงมาพลอยมาชิมนี่พลอย พลอยมาเร็วพลอยอ้าปากเดี๋ยวเจ๊ป้อน อร่อย
อมก่อนนะคะอมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเคี้ยว
นี่คือผ่านแล้วคือโดนใจลูกน้องพี่ญานี่ก็คือชิมกันทุกคนแล้วนะพรุ่งนี้ไปเอามา500แพ็คประเดิมขายวันแรกไป ทำทันไหม
ทัน
ทันแน่นะ
ทันแน่
แล้วไปลองเอารสอื่นมาดูด้วยนะรสชาติอื่น
ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ไปทำมา500แพ็คไป
ค่ะ โอเค
ผ่านไป
รู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็รู้สึกปลื้มใจมากที่พี่ญาให้การยอมรับขนมของพี่ไม่ยากเลยค่ะพี่ญาเป็นคนง่ายๆค่ะ แต่ว่าโอเคเลยพี่ญาแบบดูจริงใจมากค่ะ รัก <laughs>